โอ้เสียใจมาบ่ทันคอยมัน <laughs> แล้วก่อน มามันแล้วก่อนเนาะ นั่นแหละบ่ทาเลย ได้จักชอบนี่พ่อนี่ สิบปลายเนาะ
จัดเลยลังหนึ่งได้ลังหนึ่ง
แม่แล้วแม่แล้ว
เอาตู้หน่อย
ในประมาณสิบหกนี่ให้กับเจ้าจักชอบนี่
เราเทียมมันพื้นได้หมด กินมันอยู่บาเทาในแต่ละมอนะ
เป่าสุดท้ายเออพับปู สามัคคีคือพลังพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชม พบกับเขยนาดีคือเก้าพี่น้องมื้อนี้เขยนาดีไปเกี่ยวข้าวพี่น้องเลย ตอนนี้อยู่ต่อหน้าเฮือนป้าจ้อยลุงต้อมพี่น้อง กำลังว่าจะไปเกี่ยวข้าวพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อแรก เกี่ยวข้าวนาลุงต้อมแล้วก็ป้าจ้อยพี่น้องเลย
สบายเลย
โอ้กินข้าวไปน้ำวันนี้
มาสู้ชีวิต ตื่นมาเอานมให้ลูกแล้วก็ นี่ล้างหน้า มาแต่เช้ามาหาป้าจ้อย เพื่อสิไปเกี่ยวข้าวอยู่บ้านคุณควาย
ไปใส่นะฮังไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าวอยู่บ้านคุณควาย
ข้าวก็กินไปน้ำเนาะ เชื่อน้ำเลยจ้ะเอาละ น้อยเดียวนี่ ยินเอาอีกแล้วก็น้ำบุอิ่มเลย โอ้นั่งกินข้าวอยู่ ไปได้เผาได้เกี่ยวข้าวได้ ชายได้เบิ่งลุงต้อมกินข้าวกับหยังพี่น้องตอนเช้า
ต้มกบ
ต้มกบ
กบ
กบไป ไปใช้รอบฮะ โอ้
เอาเบงให้คนละ
มานอยู่ได้สะ
หมาหมาในงูเนาะ
มานแต่งู
ได้อยู่ดอก
ปลาเค็งอยู่เฮือนเฮามีอยู่ได้มื้อนี้เฮาไป คว้างแห่มื้อเช้านี้ได้ประมาณชิปนี่แหละ
เอาเอางูเอา
พอดีนะ
อ่า
แต่ว่าสิใส่ กับดักน้ำอันดักงูข้างหน้าน้ำเพราะว่างูมันเขา งูมันเขามากินกบ
อืม เกี่ยวข้าวมันกุดควายมื้อนี้เนาะไป เดี๋ยวไปเอาไปท่าเพิ่นอยู่นอกพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นไปน้ำลัง ไปเอาไปก่อนเพิ่น
น้ำไม่พอ
โอเค เดี๋ยวทางเคยนาดีแล้วกับภรรยาสิไปก่อนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปก่อนป้าจ้อยและลุงต้อมเดี๋ยวให้เพิ่นไปน้ำลังตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่พี่น้องเลย ไปเอาเดินทางพี่น้องไปติดตามรับชมน้ำกันเลย โอ้มื้อนี้บรรยากาศดีหลายลมแฮง
แม่บรรยากาศโคตรดีเลย
ดีแล้วเอาเกี่ยวข้าวมื้อนี้จังบ่ฮ้อน ประมาณมื้อมื้อตัวอาทิตย์นึงก็ได้
น้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วเนาะบ่มีน้ำแล้วปกติเต็มนี้เลย ทางฟัง นี่คือฮาน ตึกกระดุง
น้ำมันรถเฮามันสิหมดอยู่บ่
นี่ใกล้สิฮอดแล้วแต่ว่าตอนนี้นะ ตอนนี้มีปัญหาน้อยหนึ่งแล้ว
อืม
ยางรถเหี่ยว ก็ตรงกับตีนรถซ้อนนั่นแหละต้อง <laughs> คืนเอา สิฮอดนาอยู่บ่เนาะบัดนี้ ตีนรถเหี่ยวแห้งแล้ว นี่คือโรงเรียน
โรงเรียนมมัธยม
โรงเรียนมัธยม ทางเข้า บ้านทุนควายแล้วคือ ทางเข้าไปนาสาวจ้อยกับไอ้ต้อม ฮอดนาสาวจ้อยกับไอ้ต้อมเลยเนาะ เขาก็งามอยู่เด้อ ออกเกี่ยวข้าวมือแรกมื้อนี้เนาะ แดดเริ่มออกแล้ว
เอ้ลุงต้อมมาแล้วพี่น้อง
มาควายก็มือ
มาสายแล้วก็บ่มา
เบิ่งเขาสิว่าน
เออนี่ ซุกน้ำหลังหมู่
โอ้กระพึ่งแต่สิว่านเจ้าจะให้มันถอก อันนี้อันนี้ว่านก้อนดัง
แมน
จักอาทิตย์นะเกือบเกือบเดือนเนาะ
โอ้ แมน ก็ถือว่าก็งามอยู่เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้มาว่านหลัง
มันก็งามอยู่ตอนนี้ป้าจ้อยกับลุงต้อมมาแล้วพี่น้อง เริ่มลงมือเกี่ยวข้าว
ว่านหลังแต่ว่าว่าน
อันนี้แม่นเคยนาดีแล้วภรรยาเกี่ยวก้อนมาก้อน เข้ากับซุกแบบผู้ดีกระเทินเนาะ เออ แม่นแม่นคือแถวห่างๆงามเลย ลุงต้อมเพิ่นไปเลาะเบิ่งเข้าที่เพิ่นว่านพี่น้องเลย นี่มาละเริ่มลงมือเกี่ยวข้าวบัดนี้
เพิ่นไม่เคยตูนะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวบรรเลงเดี๋ยวบรรเลง เขาเขาจะเบิ้ลละตัวชุก
ว่าสิปั้นมื้อนี้
มาสิปั้นมือนี้โอ้ปั้นไปน้ำเลย ข้าเป็ดมันนี่
เวทนี่ใส่จัน
โอ้ยชื่อเอาแล้ว
ฮะเงินน่ะ
<laughs> ขายกบฮะ
โทรเจอแม่นบ่รับบ่มีสัญญาณเฮ็ดเสียงกันนักเซ็ตมันดังเลยแต่มือมือเลย
แต่ว่าก็ก็บ่สมอโทรศัพท์นั่นแหละ
อ่ามีเน็ตเน็ตอันเสียก็เชื่อไม่ค่อยได้ต้ม ไม่เจ็ดเสียงกี่มุดมือหามือมือนะอันมุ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 นเลย บ่ได้เชื่ออะไรเฮ็ดเลี้ยงวางเราเยอะเลยบุญต่อบุญกินมันต่อ
โอ้งามแบบมันมีลูกขึ้นมาน้ำหลังเนาะ
แต่มันบ่ชุกให้เลย
พอดีคันเลือกง่ายคันเลือกก็ได้ เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เกี่ยวแล้วนะ
อืมพันปุ๊บปุ๊บไปเลยนี่ได้อยู่
เดือนนี้เลย
โอ้เรื่องอย่าง
เดินวะอ๋อแบบคันเลือกเกี่ยวนะคันหย่อนมันก็สิเลือกยาก
อ๋อแม่เดิมแต่ได้มิน
อ๋อหนึ่งไหนแม่งแต่มึงลำกับเรื่อยมันนะ
ทอมลิ
รอทำไมตัวนะชอบคนงาม
ขึ้นลา
นี่ผลงานนะ อ้าว นี่น้องมันมีชอบเม็ดกรอกคนไหนต้องไปมันมี
ผลงานทอมลิ
อ้าวแล้วก็บูแบวคนงามของมาในโอ้ยเจ้าเดี๋ยวนะ
ก็ตัวโยนทอมลิ โจทอมลิฮะนะ
โมเมนต์มันลิมันลิเอาบุตรเจาะไหน อดีตก็มาให้แต่ไหน
ไม่ชอบกันไปชออีโดนยังกิ้วเด้อยังกิ้วเด้อ
ความเป็นครูไม่ละ ความเป็นครู เจอสอง
มดทงนี้ก็ได้บ่ สี่สิบ
ได้นะ
ได้บ่
จะมาได้เจ้าของวาดไฟแก
มันสิทันชุกอยู่บ่งูสิบ่เข้ามาป้อนมัน
จะเป็นเครือปีกายนี่แหละนี่แหละ มันแห้งเลยมันนั่นน่ะ
แม่นแหละน้ำแห้งแล้วปัดเข้ายังบ่ชุก
อืม มีน้ำหม้อแค่นี้มันลอยลื่นน้ำ
ลันยี่ละของเลี้ยวเนาะในละประจดแต่ไทย เล่นไทย ให้มันเล่นไป ก็มอกี่ปานเลยอันไก่หยุเล่ของเลี้ยวกันเล่ดอนเจอเลย ดอกบุตรจดเลย
โอ้วิธีมัดไว้ขนาด แกล้งแกล้งนั่นนั่นเลยบ่
แม่น
บ่ได้ใช้ตอกน้อยเนาะ
ใส่นี่แหละ
อ้าวเนี่ยแต่มือเอาบืนเนาะ
เออ
ปวดข้าว
โอเค วันนี้ก็พอเท่ามาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้อง
ไปนะก็โบเลยไป
อืม
เอาผู้รบเรื่องไปโทรศัพท์ซะแน่จี ทรมานอยู่ไป
เติมกาโมดไงละบัด โถไปน่ะปันมันก็เปลี่ยนเบอร์ละ ปันมันเบอร์อะเห็นไหม
จะหายจังได้กองใช่ไหมนะเข้าเจ้า
ตามให้
สามให้เออก็ถือว่าได้หลายอยู่ อายุเข้าเจ้าเป็น
ทำให้แต่พอเราเป็นได้
ตุ้มเนี่ยเท่าจดเสียมตำลังนี่
อ่าเห็นแต่นั้นยอมรับ
เออยันเด็กเอางัวกินนั่นนะ
อ๋อมันโอ้เข้าใจอยู่ตัวนั้นมันน้ำหลังเด้ว่ามันสิขึ้น
เออ อันนี้อุกแบบนี้
เกี่ยวเข้าก็พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ไปจะไงมอดีเดี๋ยวนี้ยังรอนสอนยังมันลวกนู่นเลย
ทางหัวหน้าใหญ่เพิ่นก็เลาะเบิ่งเข้าก่อนพี่น้อง ก่อนจะมาเกี่ยวข้าวต้องเลาะเบิ่งนาก่อนเพิ่นว่า
เป็นไงเกย
อืม
ไว้อยู่บ่
ไม่
พอตะวันและงามเพลง
ของมันที ของมันทีพอทีน่ะมันก็บ่แตกพอ
โอ้ยยอดเอาปีนี้ ยอดเยอะ
ต้องปิด
เออเห็นห้างเหรอ
ปิดห่างๆ คันยอดนั้นมัน เขามันต้อง ต้องไปแปลง แปลงพันธุกรรมแล้วคันอยู่แล้วเนาะ
เห็นลงเขาแล้วยอดนะ
แล้วให้นึ่งแล้วตอนนี้แต่ก็บ่แล้วคักมันมีบ่อนชุกบ่ชุกแน่พี่น้อง ก็เลย จงไว้ก่อน ไปเกี่ยว บ่าไปนี่แหละบ่ได้ชุกก็เกี่ยวบ่ได้บ่ชุกก็บ่เกี่ยวเพิ่นว่า ก็เลยไปให้ไหม้ก่อน
สิเอางัวแบบ เขาเอิ้นว่าจะได้เนาะเอาเฟืองไว้ให้งัวมันบ่เนาะ
อืม เบิ่งพี่น้องลุงต้อมเพิ่นว่าว่าอยู่ไทยบ่เคยเกี่ยวข้าวแต่ว่ามาลาวนี่ได้เกี่ยวข้าว อยู่ไทยมีแต่ใช้รถแล้วอะ แต่พอมาอยู่นี่ปั๊บเฮ็ดทุกอย่าง
กลับมา
ข้าวก็ได้เกี่ยวดำก็บ่เคยดำก็ได้ดำน้ำบ่เคยไถก็ได้ไถ
ย้อนกลับมาอีก
อ่า
ห้าสิบปีสามสิบปีหลัง
เออ แม่น ถือว่าเราก็เฮ็ดได้ทุกอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ เกี่ยวคนละบงคนละจุดเลยพี่น้องเพราะว่าข้าวมันยังบ่ชุกคักคืออย่างเช่นบ่อนนี้ก็เขียวๆเลย ก็วิดว่างไปข้าวมันสุกบ่พร้อมเดียวพี่น้องก็เลยเกี่ยวแบบนี้แหละ
ตอนเขาเกี่ยว
อ๋อ
ฟันเขา
เบิ่งมัดเข้าเราบักใหญ่นึง
หาหู ของเคยนะดีชัดเจนมาก ของเคย
เชื่อบักอานยังยังยังเข้าเขาน่ะ
อืม
ว่านาดี
อยู่ๆแตนตอด
<laughs>
ไอ้ต๊อบถึงหน้าผาก
บ่เห็นเนาะเฮาคิดว่ามันบ่มีหยังนะแต่ว่าสิเกี่ยวมานะ
อ่ะบ่แม่น บ่แม่นไอ้ต๊อบอะตั้งใจไปเฮ็ดให้มันอยู่
<laughs> เออก็ยืเราไปเราไปมังหางมันเฮานี่ไปฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างเลย
เจ้าพะย่างไปบัทึกไอ้ต๊อบมาตั้งใจอะลีแบบ
อืม เจ็บนิดนึงพี่น้องเอ้ย
เราไปกวนมัน
แต่ก็บ่เป็นหยัง จิ๊บจิ๊บ
เวลาเกี่ยวเขา
งานนี้กำลังเกี่ยวข้าวดีๆแต่ตอด ตอดลุงต้อมแม่นึงตอดเคยนะดีแม่นึง ข้าวมันยังบ่ทันสุกคักพี่น้องเอ้ยเกี่ยว มันผู้ดีกระเทินเนาะก็เลยว่าว่าสิกลับก่อนพี่น้องอีกประมาณ สองสี่ห้ามื้อต่อหน้าจังสิมาเกี่ยวไหม
ดิฉันบอกว่าใส่จักตัดไปแล้วดิฉันใส่กับใส่จักตัดไปบอก
เห็นบ่ อ่า เพราะว่าข้าวยังบ่สุกคักคือเห็นนี่แหละพี่น้องบ่สุกบ่บ่สุก
ว่าข้างบนข้างในเราก็ใส่จักตัด
เดี๋ยวเคยนาดีจะพาท่านผู้ชมไปเบิ้ง เพิ่นปั้นข้าวเนาะพี่น้องเนาะ พอเท่าบ้านกดควายพี่น้องเพิ่นปั้นข้าวแล้ว เดี๋ยวเคยนาดีก็ว่าจะไปช่วยเพิ่นก็จังน้อยเพราะว่า ข้าวนาป้าจ้อยก็ไม่ได้เกี่ยวพี่น้องเพราะว่ามันยังบ่ได้ชุกคักเนาะอ่าก็เลยโจะไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้ว่าสิไปช่วยเพิ่นปั้นข้าว ไปปั้นข้าวช่วยพ่อเฒ่าบ้านกดควายพี่น้องไปไปเบิ่งกัน ลุงต้อมไปก่อนแล้วพี่น้อง มาบ่ทันพี่น้องเพิ่น พอดีแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ถามเพิ่นว่าได้จักชอบ โอ้เสียใจมาบ่ทันคอยมัน
อ๋อ
<laughs> แล้วก่อน มามันแล้วก่อนเนาะ
เออ
นั่นแหละบ่ทาเลย ได้จักชอบนี่พ่อนี่ สิบปลายเนาะ
อ่า
จัดเลยลังหนึ่งได้ลังหนึ่ง
แม่แล้วแม่แล้ว
เอาตู้น้อยมา
มา
ในประมาณสิบหกนี่ให้กับเจ้าจักชอบนี่
ต่อเดียว
อ๋อต่อเดียว สิบหกให้เพิ่นสอบหนึ่ง เบิ่งข้าวเพื่อนพี่น้อง ปั้นเศษฟางพี่น้องเลย สำเร็จแล้วพี่น้องตอนนี้ ต่อไปก็คนเข้าเมื่อพี่น้องบัดนี้
เรื่องขันนี้ก็มีไขได้
เอ๊ะ
รถปั้นเข้าขนาดน้อยพี่น้องอยู่ที่ลาว
ไขบ่ได้เลย
ส่วนหลายเพิ่นก็มีแต่ไซส์
โอ้มาไป
ซ้ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยรุ่นซ้ำนี้แหละ
เนี่ยครับว่า
เหี้ยอะไรเหี้ย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนฐานไหนเปลี่ยนอีกก็บ่ได้อีก
มันเนี่ยเช็คกัน กรรมกรเนี่ยมันเนี่ย จับเรียนไม่เท่าเทียมมันวืดนี่เว้ย กินมันอยู่บาเท่าในแต่ไหนก็มอนะ เอาเมื่อขับรถอย่าไปดิ เอาเมื่อดื่มดิ
เป่าสุดท้ายเออพับปู
เป่า
สามัคคีคือพลังพี่น้อง สำเร็จสมบูรณ์บัดนี้
โจ้ละอัน มันไปน้อง โอ้น่าก้อยเนาะมันรวมเยอะจากงาน
มื้ออื่นเพิ่นมามัดเอา
เข้ามันบ่ชุกคักเนาะไปเมื่อ
สปีดนะเหียมึง
เป็นไรตีรถเขาบ่เหี่ยวบ่
เดี๋ยวจะพาปิดเนี่ย
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
พอหมูปะเลยติลุยช็อตเลยเจอเลยฮะ
ก็
ถึงเราสอดบ่ยากเอาร่มมาเติม
ไปเบิ่งรถก่อน ไปเบิ่งก่อนพี่น้องบ่ฮู้ว่าตีรถเพิ่นน่ะดีตีนซอสหรือบ่เนาะเพราะว่าตอนเช้านี่ขี่มากะ รู้สึกว่าตีนนั้นอ่อนพี่น้องเอ้ยยางอ่อน ถ้าจะว่ายางรถหัวนี่ก็สิยุ่งไปอีกแบบอีกเออยังได้อยู่พี่น้อง ยังมีหวังอยู่ กลับก่อนบัดนี้ <coughs> โอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขินนาดีขออนุญาตกลับบ้านก่อนบัดนี้เพราะว่าเข้ากับบ่ได้เกี่ยว สำหรับในการมาช่วยปั้นข้าวช่วยพ่อเฒ่ากันแล้วแล้ว ก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะขอลาพี่น้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบายพบกันใหม่